เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็มาจัดให้ตามคำขอนะครับกับ สิบห้า อันดับเกมมือถือแนว RTS และก็แนว Strategy ครับสายวางแผนบริหารกองทัพเนี่ยต้องมาดูกันให้ได้เลย ซึ่งในรอบนี้เอามาแบบหลากหลายธีมครับให้เลือกเล่นกันเช่นเคยนะทั้งหมดจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก็จะมาดูในคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Company of Hero ถ้าคุณคือเกมเมอร์ที่โหยหาเกมวางแผนการรบแบบเรียลไทม์ที่โคตรจะเดือดขอแนะนำมารู้จักกับเกม Company of Hero กันเลยนี่คือเกมระดับตำนานครับที่ถูก port มาลงมือถือกันเต็มรูปแบบบรรยากาศของเกมจะพาผู้เล่นเข้าสู่สมรภูมิสงครามโลกครั้งที่สองคุณจะได้เป็นผู้บัญชาการกองทัพที่ต้องคุมหน่วยรบยิบย่อยแต่ว่าโคตรทรงพลังแต่ละ unit จะมี skill เฉพาะตัวและต้องใช้งานให้ถูกจังหวะกันด้วยนะบอกเลยว่าเกมนี้ใช้มันสมองล้วนๆครับจะเน้นการสร้าง unit มาเยอะๆแต่ถ้าคุณใช้ไม่เป็นมันก็เท่านั้นแหละครับต้องคิดต้องวางแผนดึงจุดแข็งออกมาให้มากที่สุดสภาพแวดล้อมที่โคตรสมจริงตึกรามบ้านช่องสามารถพังได้จากแรงระเบิดผู้เล่นจะยิงกำแพงเพื่อเปิดทางบุกหรือใช้ซากปรักหักพังเป็นที่กำบังก็ทำได้เพราะงั้นใครที่ชอบเกมแบบ RTS ใจครั้งเดียวจบเล่นได้ยาวๆเกมนี้คือของดีที่ห้ามพลาดละครับ เกมที่สอง Total War Medieval ทู มาเอาใจสายยุคกลางกันบ้างครับในคลิปนี้กับ Total War Medieval ทู ครับนี่คือหนึ่งเกมดังจาก พี ซี ที่ลงให้เล่นบนมือถือ gameplay หลักยังคงเหมือนต้นฉบับไปนะเราต้องบริหารอาณาจักรในยุคกลางทั้งการเมืองการทูตการค้าไปจนถึงการเก็บภาษีแต่ขณะเดียวกันครับก็ต้องคุมกองทัพนักพันออกปะทะกับข้าศึกแบบตึงมือเลยด้วยแคมเปญหลักเปิดให้เลือกเล่นกว่า สิบเจ็ด ฝ่ายตั้งแต่ยุโรปตะวันตกไปจนถึงตะวันออกกลางแต่ถ้าอยากเล่นแบบลึกกว่านั้นภายในเกมยังมี ดี แอล ซี Kingdom ครับที่เพิ่ม สี่ แคมเปญย่อยทั้งสงครามครูเสดสงครามเกาะอังกฤษไปจนถึงอาณานิคมอเมริกาแต่เรื่องงานภาพกราฟิกก็ต้องยอมรับเลยว่าบนมือถือนั้นกินสเปคเอาเรื่องเพราะว่าแนวนี้สเกลมันใหญ่จริงเป็นเกมที่เล่นได้ยาวสไตล์ Total War ครับเปิดให้เล่นกันแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วครับ เกมที่สาม Northgard เกม RTS สไตล์ City Building ครับที่ผสมผสานการเอาชีวิตรอดเข้าไว้กับตำนานเทพนอร์สได้อย่างลงตัว เราจะรับบทเป็นริก บุตรชายของกษัตริย์ผู้ล่วงลับที่ถูกชิงบัลลังก์ต้องออกเดินทางเพื่อตามล่าหาความจริงและแก้แค้น เขาจะนำพาพรรคพวกมุ่งหน้าสู่ดินแดนลึกลับที่มีชื่อว่านอสการ์ด ริกต้องเผชิญทั้งศัตรูเหนือธรรมชาติ และการหักหลังซ้อนแผน เรื่องราวในนอสการ์ดไม่ใช่แค่เพียงเอาชีวิตรอดในแผ่นดินใหม่เท่านั้นนะครับ แต่มันคือการทวงคืนเกียรติยศและเปิดโปงผู้ที่อยู่เบื้องหลังการล่มสลายของอาณาจักรไวกิ้ง เกมนี้รองรับ multiplayer สูงสุดกว่า หก คน จะจับทีมดวลเดือด หรือจะเป็นแบบ free for all ก็ได้ สายวางแผนปั้นอาณาจักรเรื่องราวอันเข้มข้นต้องมาลองกันดูนะครับ เกมที่ สี่ Art of War ทรี ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์รุ่นเก่าครับ ที่ยังอินกับกลิ่นอายของเกม RTS ยุค เก้าสิบ แล้วก็ Art of War ทรี จะพาคุณย้อนกลับไปอยู่ในสนามรบกันอีกครั้ง ระบบการเล่นจัดเต็มแต่การสร้างฐานสร้าง unit อัปเกรดกองทัพ ทุกอาคารที่คุณสร้างไม่ว่าจะเป็นโรงผลิตรถถัง ฐานยิงจรวด หรือแหล่งพลังงานต่างมีผลต่อกลยุทธ์ทั้งสิ้น จุดที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจากพวกเกมยุคใหม่ครับ คือการบังคับหน่วยรบได้ละเอียดสุดๆ ทั้งกลยุทธ์แบบหลอกล่อ ตีโอบล้อม ตัดเส้นทางลำเลียงของข้าศึก ทุกยุทธวิธีการรบเกมนี้ให้ได้กันอย่างแน่นอนละ เราสามารถเลือกเล่นฝ่ายไหนก็ได้ครับ มี สองขั้วด้วยกัน อย่างเช่นสมาพันธรัฐ สายเทคโนโลยีสุดจัดเต็มไปด้วยอาวุธทันสมัย ยิงแรง และก็ดูเหนือกว่า อีกกลุ่มหนึ่งครับ เป็นกลุ่มต่อต้านที่เน้นความว่องไว การโจมตีแบบกองโจร ใช้ความคล่องตัวในการเอาชนะ ยิ่งถ้าคุณไม่เคยลอง หรือคิดถึงยุคแห่ง RTS เกมนี้เปิดมานานแล้วก็จริง แต่ความสนุกยังคงอยู่ครบละครับ พามาดูกันต่อที่เกม เอ็กคอม ทู Collection นี่คือเกมที่หลายคนพูดตรงกันว่าเล่นแล้วเครียดแต่ว่ามันหยุดไม่ได้จริงๆนะกับ เอ็กคอม ทู Collection เวอร์ชันมือถือครับ ยกพลมาครบจากภาคหลักบน พี ซี จ่ายครั้งเดียวจบไม่ต้องเติมเงินหรือดูโฆษณากันบ่อยๆ ผู้เล่นนั้นจะรับบทเป็น Commander ครับ อดีตผู้นำ เอ็กคอม ที่ถูกจับไปทดลอง แต่ว่าถูกช่วยเหลือกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง คุณต้องนำกองกำลัง เอ็กคอม ขึ้นต่อสู้ครับ เพื่อเปิดโปงและหยุดยั้งแผนลับสุดอันตรายที่อาจหมายถึงการสิ้นเผ่าพันธุ์แห่งมนุษย์ ทุก turn ทุกการวางแผนครับเต็มด้วยแรงกดดันถ้าหากว่าเล็งพลาดหรือเดินผิดจังหวะเนี่ยศัตรูก็พร้อมจะสวนกลับมาได้ทันที ทางด้านของงานภาพแม้ไม่จัดเต็มเหมือนเวอร์ชัน พี ซี นะครับ แต่ว่าบรรยากาศโดยรวมทำออกมาตื่นเต้นและก็สนุกไม่แพ้กัน พื้นที่ติดตั้งเนี่ยเผื่อเอาไว้เลย แปดถึงสิบห้า จิกด้วยกัน เวอร์ชันมือถือรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS ครับ เกมต่อไป Frostpunk Beyond the Ice บนโลกที่หนาวเหน็บทุกอย่างแทบหยุดนิ่งครับ นี่คือ Frostpunk Beyond the Ice เกมตัวดังจาก พี ซี ที่ตอนนี้มีเวอร์ชันมือถือกับเขาบ้าง เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงที่โลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งครั้งใหม่ มนุษยชาติที่เหลือรอดต้องมารวมตัวกันรอบๆเครื่องปั่นไฟขนาดยักษ์ที่ภายในเกมนี้จะเรียกว่า Generator ครับ ซึ่งเป็นความหวังสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่ เหล่านั้นจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการครับที่ต้องนำพาผู้รอดชีวิตเหล่านี้ให้ผ่านพ้นวิกฤตความหนาวไปให้ได้ ความสนุกของเกมคือการเอาชีวิตรอดบวกกับการบริหารทรัพยากร เช่นถ่านหิน อาหาร ความร้อน อีกทั้งต้องมาล้านขวัญกำลังใจของประชาชนกันด้วย เวอร์ชันมือถือนี้จะมีการเพิ่มระบบสังคมครับ ที่เรียกว่า Trade Base เข้ามาสำหรับแลกเปลี่ยนทรัพยากรของผู้เล่นคนอื่นได้ บวกกับกราฟิก steampunk ที่ทำออกมาได้สวยและก็น่าเล่นจริง หากเบื่อพวกแนววางแผนการรบแบบสงครามครับ หันมาวางแผนเพื่อหาทางรอดจากความหนาวกันดูบ้าง เกมนี้ถือว่าเล่นเพลินกันอีกหนึ่งเกมนะครับ เกมถัดมา World War Army เกมที่จะพาคุณเข้าไปสัมผัสสนามรบสไตล์สงครามโลกแบบไม่ยืดเยื้อ แต่ว่าความเดือดนั้นมีตั้งแต่นาทีแรก ด้วยความที่แมตช์นั้นถูกกระชับให้สั้นลงครับ บวกกับโหมดเกมที่มาแบบอย่างเดือด ตั้งแต่ พี วี พี หนึ่ง วี หนึ่ง ไปถึง สอง วี สอง เราจะไม่ได้เจอแค่ เอ ไอ ทื่อๆโง่ๆเท่านั้น แต่ยังสามารถปะทะกับผู้เล่นจริงกันได้ทุกแมตช์อีกด้วย อาศัยทั้งการจัด deck unit การตัดสินใจที่รวดเร็ว การอ่านเกม และการยึดทรัพยากรให้ทันเวลา จึงจะสามารถพลิกเกมกันได้ แม้งานกราฟิกจะไม่ได้อลังการงานสร้างเทียบเท่ากับพวกเกมคอนโซลหรือ พี ซี ฟอร์มยักษ์ แต่ว่าโทนของสงครามก็ถูกถ่ายทอดออกมาค่อนข้างสมจริงแหละครับ อีกหนึ่งจุดที่ควรพิจารณาเกมนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเล่นฟรี แต่ว่าบางแมตช์เนี่ยคุณก็อาจจะเสียเปรียบเทพทรูกันอยู่บ้าง แต่ถ้าอยากได้เกม RTS ครับ ที่เน้นเล่นง่ายจบไวใช้มันสมองและกำลังเงินไปพร้อมๆกัน ลองพิจารณาเกมนี้กันดูครับ พามาดูกันต่อที่เกม Rush Warfare สำหรับ Rush Warfare ครับ เป็นเกม RTS ที่มาแบบโคตรคลาสสิกกันเลย โดยตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลายเกมดังครับ เน้น gameplay ที่รวดเร็ว มันสะใจแต่ไม่ซับซ้อนจนเล่นยาก เกมนี้มีทุกอย่างที่เกมเมอร์ยุคเก่านั้นโหยหา ทั้งการสร้างฐาน การเก็บทรัพยากร อัปเกรดฐาน แล้วก็ดันไลน์โดย unit กองกำลังทหารที่เรามีครับ มากันแบบทั้งทางบก ทางอากาศ ทางน้ำ รวมถึง unit พิเศษขนาดใหญ่ที่มีพลังทำลายล้างสูงมากๆ ภายในเกมรองรับโหมด multiplayer ไม่ว่าคุณจะ co-op รวมทีมกับเพื่อน หรือเป็นสาย พี วี พี fight กับเรื่องอื่นก็มาเลยครับ เป็นหนึ่งเกมที่การันตีความสนุกสายวางแผนถูกใจกันอย่างแน่นอนนะครับ มากันกับเกม Nightfall Kingdom Frontier เกมแนววางแผนการรบที่ผสมสารแนว Tower Defense เข้าไว้ด้วยกัน เราจะรับบทเป็นลอร์ดเจมส์ที่ เจ็ด ผู้ปกครองอาณาจักรที่ถูกสาปให้เกิดสงครามตลอดเวลา เมื่อตกกลางคืนครับเหล่าปีศาจจากความมืดจะบุกโจมตี เพราะงั้นหน้าที่หลักของเราต้องสร้างเมือง วางแผนป้องกัน และบัญชาการกองทัพเพื่อปกป้องอาณาจักรเอาไว้ให้ได้ เป็นเกมที่การเล่นง่ายๆครับไม่ซับซ้อนเลย แต่ทั้งนี้ยังมีกลยุทธ์ให้เราจัดการกองกำลังกันพอสมควร ยิ่ง wave หลังๆครับศัตรูเนี่ยเอาลงยากมากๆ บางทีก็แอบหัวร้อนอยู่เหมือนกันนะครับ รวมๆแล้วครับนี่เป็นเกมที่เล่นสนุก มีทั้งการสร้างเมือง วางแผน Tower Defense ใส่กันมาภายในเกมเดียว บวกกับเป็นเกมที่เล่นฟรี แล้วก็มีภาษาไทยครับ เกมที่ สิบ Age of Empires Mobile นี่คือการกลับมาของตำนาน RTS ที่หลายคนรอคอยกับ Age of Empires Mobile ครับ เกมที่หยิบเอากลิ่นอายจากเวอร์ชัน พี ซี มาย่อส่วนลงบนมือถือ ผู้เล่นนั้นจะได้เริ่มต้นจากการสร้างเมือง เก็บเกี่ยวทรัพยากร และขยายดินแดนทีละขั้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างค่ายทหาร หรือวิจัยเทคโนโลยีเพื่อปลดล็อกยุคใหม่ จุดเด่นคือระบบฮีโร่จากหน้าประวัติศาสตร์จริงครับ แต่ละคนนั้นจะมี skill เฉพาะทางที่จะสามารถนำทัพใช้งาน skill และเป็นตัวแปรสำคัญในทุกการเล่น เน้นการทำศึกกันแบบเรียลไทม์วางตำแหน่งเลือกใช้งาน unit แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าอาจจะไม่เหมือนเดิมจากเวอร์ชัน พี ซี เท่าไหร่นัก แต่ที่ขาดไม่ได้ในเวอร์ชันมือถือยุคนี้คือระบบ Alliance ครับ รวมทีมกับผู้เล่นคนอื่นทั่วโลกเพื่อยึดเมืองและก็ทำสงคราม Guild War สำหรับใครที่อยากได้ทั้งการสร้างอาณาจักรแบบสุลต่าน และสงครามเรียลไทม์ในเกมเดียว นี่คือเกมที่ต้องลองครับ เกมที่ สิบเอ็ด War Legends เกมที่เห็นครั้งแรกก็นึกถึงเกมดังในอดีตอย่าง Warcraft ครับ เป็นเกมแนว RTS ที่เน้นการต่อสู้ออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่น ที่รวดเร็วและก็เข้มข้น ผู้เล่นนั้นต้องวางแผนสร้างกองทัพและโจมตีศัตรู เพื่อทำลายฐานทัพและ unit ทั้งหมด ธีมเกมเน้นความเป็นแฟนตาซีที่มีเผ่าให้เลือกเล่นมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ออร์ค เอลฟ์หรือ Undead แต่ละเผ่านั้นจะมีสไตล์การรบที่แตกต่างกันชัดเจน บางเผ่าเนี่ยเน้นความรวดเร็ว บางเผ่าเน้นการตั้งรับรอจังหวะสวนกลับด้วยฮีโร่และพลังเวทมนต์โหมดเกมครับจัดกันมาครบเลยทั้ง พี วี พี หนึ่ง วี หนึ่ง ไปถึงแบบทีม สาม วี สาม งานภาพกราฟิกไม่ได้หรูหราเหมือนเกม Triple A ครับ แต่ก็คิดว่าเพียงพอแน่นอนละสำหรับเกม RTS พื้นที่ไฟล์ติดตั้งเพียงแค่ เจ็ดร้อย กว่าเมกเท่านั้น ถ้าใครอยากลองเกมที่ทั้งสร้างฐาน วางแผน feel Warcraft และบวกกันเดือดๆแบบเรียลไทม์นี่คือสนามรบที่รอคุณอยู่ครับ เกมต่อไป อาร์ ที เอส Siege Up เกมที่ผมว่ากราฟิกน่ารักสดใสที่สุดในคลิปนี้แล้วล่ะครับ เพราะว่าการเล่นของเขาเนี่ยจะพาคุณเข้าสู่ อาร์ ที เอส ยุคดั้งเดิม เน้นการสร้างฐานอย่างอิสระ บวกกับการบริหารทรัพยากรที่หลากหลาย เช่นเรื่องการตัดไม้ ขุดแร่ ทำอาหาร และการจัดการกองทัพ ผู้เล่นสามารถออกแบบป้อมปราการของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกำแพง หอคอย หรือวางกับดักเพื่อป้องกันการโจมตีของศัตรู ส่วนกองทัพก็เรียกได้ว่าคลาสสิกสุดๆนะ ทั้งทหารราบ พลธนู ทหารม้า ไปจนถึงเครื่องยิงหินขนาดใหญ่ครับ ซึ่งแต่ละ unit ก็จะมีจุดเด่นจุดอ่อนที่ต้องเลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์นั่นเอง หาเกมตีป้อมโคตรมันสไตล์ยุคกลาง รับรองว่าเดือดแน่นอนสำหรับเกมนี้ เกมที่ สิบสาม To the Trenches เกมแนว Real Time Strategy ครับ ที่จะพาผู้เล่นย้อนกลับเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เน้นการวางแผนและบริหารจัดการทรัพยากรอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะการบริหารจัดการสนามเพาะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของสงครามในยุคนั้น ผู้เล่นสามารถสร้างขยายและเชื่อมต่อสนามเพาะ เพื่อใช้เป็นเส้นทางหลักในการป้องกันหรือโจมตี ยิ่งยึดครองได้มากเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่มความกดดันได้เปรียบคู่ต่อสู้มากยิ่งขึ้น และสิ่งที่ผมว่าคอเกมแนวนี้ต้องชอบครับ คือสายบัญชาการที่มีให้เลือกเล่นกันเพียบ เช่นเยอรมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี ไปจนถึงออตโตมันครับ ที่มีจุดแข็งจุดด้อยแตกต่างกัน ชอบลองแท็กติกใหม่ๆ สนุกอย่างแน่นอน งานภาพกราฟิกเป็นสไตล์ ทู ดี ครับ มุมมอง side scrolling สเปคค่อนข้างต่ำเลย พื้นที่ติดตั้งแค่ สามร้อย กว่าเมกเท่านั้นเอง แถมเล่นออฟไลน์ไม่ง้อเน็ตกันได้ด้วยแหละครับ เกมต่อไป Land Air Sea Warfare มาลองนึกภาพสนามรบครับที่ไม่มีแค่บนบกนะ แต่ขยายไปถึงท้องทะเลน่านฟ้าใช่แล้วล่ะครับ นี่คือเกม Land Air Sea Warfare เกม อาร์ ที เอส สุดคลาสสิกที่โยนเราเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ เริ่มจากฐานเล็กๆ เก็บทรัพยากรสร้างโรงงาน สิ่งที่ทำให้เกมนี้โคตรมันครับ คือการบังคับควบคุมกันมาแบบละเอียดยิบ อยากให้หน่วยไหนบุกหรือหลอกล่อข้าศึกก็ทำได้หมด จะเล่นเป็นสายป้องกันเน้นป้อมปืนหรือ mega unit ก็เลือกได้เลยล่ะ เรียกได้ว่าเป็นเกม อาร์ ที เอส ที่ถูกย่อมาแล้วบนมือถือแล้วครับ แต่เรื่องกราฟิกก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันตกยุคมากๆนะ สเปคเบาขั้นสุดพื้นที่ติดตั้งเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกเท่านั้นเอง ไม่น่าเชื่อว่าจะไฟล์เล็กขนาดนี้นะครับ เหมาะสำหรับสายวางแผนที่อยากหวนคืนบรรยากาศเกม อาร์ ที เอส ขนาดแท้ละครับ อันดับที่ สิบห้า Iron Marine อีกหนึ่งเกมมือถืองานดีครับที่รวมเอาหลายแนวเกมเข้าไว้ด้วยกัน อย่างเช่นเกมสไตล์ RTS และก็แนวแอคชั่น ผลงานจากค่ายดังอย่าง Iron Hit Game Studio ผู้สร้างซีรีส์เกม Tower Defense ชื่อดังอย่าง Kingdom Rush ที่หยิบ feel สงครามอวกาศมาใส่มือถือได้โคตรลงตัว จุดเด่นที่น่าสนใจครับ คือภารกิจที่ใส่กันมาแบบแน่นเกม ทั้งแคมเปญที่มีมากกว่า ยี่สิบ ด่าน และการอัปเกรด unit ครับที่สามารถแตกแขนงไปกว่า สี่สิบ รูปแบบ ไม่ต้องต่อเน็ตก็มันได้ยาวๆ เหมาะกับคนที่อยากได้เกมวางแผนจริงจัง แต่เบื่อเกมดูดเงินหรือมี Pay to Win มากเกินไปครับ ใครชอบเกมวางแผนปั้นทีมเล่นออฟไลน์ ลองดูเกมนี้โคตรมันครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด สิบห้า อันดับเกมมือถือแนว RTS และก็ Strategy ครับ ลิงก์ดาวน์โหลดแต่ละเกมใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิป โหลดกันได้บน store ไทยทุกเกม ส่วนใครที่อยากได้เกมมือถือแนวไหนเพิ่มเติมครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ